999
3 กิโล999เท่านั้นพี่น้อง
ส่งฟรี
ส่งพี่ส่งฟรีมีส่งด้วยใช่ไหมครับส่งฟรีทั่วประเทศนะพี่น้องเด้ออย่าลืมส่งฟรีทั่วประเทศนะพี่น้องสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ครูแซ็กไทบ้านน้องใสพาพี่น้องเอาเปิดแมสกันนะพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวสวนอินทผลัม
ทั่วประเทศครับ
ที่ สวนหยาง
สวน
สวนตาลคูพี่น้องมื้อนี้ครูแซ็กสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะพี่น้องว่าการปลูกอินทผลัมจากสวนตาลคูมันปลูกมาโดนแล้วพี่น้องปลูกมาโดนโดนครูแซ็กไทบ้านกับมาทุกปีพี่น้องเพราะว่าครูแซ็กไทบ้านอยู่บ้านหนองใสสวนตาลคูก็อยู่เอี่ยมเอี่ยมเคียมเคียมบ้านหนองใสพี่น้องครูแซ็กสิพาไปเบิงไปเที่ยวว่าสวนอินทผลัมสวนนี้สวนตาลคูนี่ มันดกอีหลีบ่พี่น้องก่อนอื่น ครูแซ็กสิเซฟสิกินก่อนในอันนี้ หวานพี่น้องหวานหวานพี่น้อง หวานพี่น้องหวานข้างหวานเนี่ยตามครูแซ็กมาพี่น้อง
ต้นนั้นมันจะลูกใหญ่กว่าต้นนี้
ตรงนั้นมันจะลูกใหญ่กว่าเหรอ เวลาช่างกล้องเวลาแพนกล้องมาแพนชัดๆนะช่างกล้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มากเลยต้นนี้ลูกใหญ่มากเลย
ทางนี้ต้นใหญ่มากลูกใหญ่เลยมากเลยพี่น้อง ลูกใหญ่มากเลยครับพี่น้องโอ๊ย โอ๊ย ทางนี้ต้นใหญ่มากเลยพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเบิ้งพี่น้องมันจะว่าเป็นตาสะอ่อนมาพี่น้อง อินทผลัมสวนตาลคู่พี่น้องอินทผลัมสวนตาลคู่พี่น้องต้นใหญ่คัก ครูแซ็กไทบ้านสะอ่อนพี่น้อง สะอ่อนหลายพี่น้อง อัน กูเก๋ ช่างกล้องช่วยแพนกล้องไปให้มันรอบๆสวนหน่อยเมื่อพี่น้องเอ้ย นานี่เพิ่นหัวจะสิเปิดสวนนะพี่น้องฝาก พี่น้องเมื่อนี้พิเศษสุดเฮาได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าอำนาจเจ้าของสวนนะพี่น้องเพิ่นกับมันต่อถาตอนรับพี่น้องป้องไปอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่สวนซุมือซุมือเด้อพี่น้อง ผู้ว่าอำนาจเพิ่นใจดีเพิ่นใจดีคักหลายพี่น้องอย่าลืมมาแวะมาส้มนะพี่น้องอันนี้ท่านผู้ว่าอำนาจสวัสดีครับท่านผู้ว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ จะเป็นรอรอ handsome นะพี่น้อง
ครับ
ต้องมาเยี่ยมมาส้มล่ะครับใจดีรอ เยี่ยมใจดีรอนะครับพี่น้องมีโปรโมชั่นลดด้วยนะพี่น้องโปรวันแม่อย่าลืมนะพี่น้องโปรวันแม่นะโปรวันแม่แต่ก่อนกิโลละ400โปรวันแม่พิเศษกิโลละ350เท่านั้นนะพี่น้อง
ครับ 999
3 กิโล999เท่านั้นพี่น้อง
ส่งฟรี
ส่งพี่ส่งฟรีมีส่งด้วยใช่ไหมครับส่งฟรีทั่วประเทศนะพี่น้องเด้ออย่าลืมส่งฟรีทั่วประเทศนะพี่น้อง
ทั่วประเทศครับ
แต่ใจนะอยากได้แบบนั้น
ทางสวนตาลควงเขาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อครูแซ็กไทบ้านนั้นเสนอโปรวันแม่พี่น้อง อันนี้กล้องเห็นเป็นกล้องเป็นกล้องนี่มดเจ้ายาวาเด้อว่ามันหลายปะนี่เป็นกล้องเป็นกล้องนี่คือของเครื่องกิโลเด้อพี่น้อง กิโลละ400โปรวันแม่ทางสวนตาลคูเป็นกันลดให้พิเศษ พิเศษพิเศษเพียงกิโลละ350เด้อพี่น้องหน่วยใหญ่ๆพี่น้องโปรวันแม่เด้อพี่น้องโปรวันแม่ต้องมาเยี่ยมมาชมมาซื้อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สึกมาว่าพันอินทผลัมพันนี่พันบายหี พันบายหี
บาฮี บาฮี
พัน บาฮีพี่น้องพันบาฮีนะพี่น้องดกค่ะพี่น้องผู้แต่สิขึ้นบันไดก่อนดกค่ะตรงนี้พันบาฮี พันบาฮีพี่น้อง
ขึ้นไปบายคัก
ขึ้นบายก็พี่น้องพันบาฮีพี่น้อง สะอ่อนพันอย่างกับพันบาฮีสั้นพี่น้องแต่ไปกับแซ่บพี่น้องซิมให้อีกมันก็ได้ แซ่บครับพี่น้อง พี่น้อง กูแจกไทยบ้านกูนกกับพี่คุณนกศิลาพูดแล้ว กูแจกไทยบ้านไทยบ้านน้องใส ถ้าพี่น้องอยากมาแวะมาชม อินทผลัมสวนตาลคูนะครับพี่น้องให้มาแวะมาส้มเพิ่นเปิดวันที่17กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าสิขายเบิดละพี่น้องอยากเบิ้งการปลูกการเลี้ยงการอะไรให้มาเบิ้งนะพี่น้องมื้อนี้กูแจกไทยบ้านไทยบ้านน้องใส ฝากพี่น้องป้องปายกดไลค์กดแชร์ ช่องกูแซกไทยบ้านทั้ง YouTube เลยเด้อพี่น้องรักกูแซกน้อยๆขอให้รักนานๆมาคำมาเนยเด้อพี่น้องมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ